สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา reaction
TikTok นะคะ ซึ่งคู่ที่เราจะ reaction นั่นก็คือคู่พีไตเติ้ลนั่นเอง
ตึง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 
จากเรื่องฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอ ซึ่งแม่งน่ารักมาก ถึงแม้จะขรุขระใน2 EP สุดท้ายนะคะกว่าจะรักกันนะคะ แต่มันก็น่ารักมาก ก็ไปดู moment ต่างๆของพีไตเติ้ลนะคะ ว่าจะเป็นไงบ้างไปค่ะคุณเจน
พี่ไม่ได้ พี่มานี่หน่อยครับเราก็ไปเลยครับเราก็ไปเลยนะครับเราก็ไปเลย
น่ารักก็
อยู่ในโอ
พี่พันลองเป็นไงบ้าง
ออกมากเลยครับคนหน้ามอง
เธอยิ้มแบบ
คนหน้ามอ
ไม่ไหวเลยอ่ะ ฉันอยากถาม ใช่ไหม จริง ฉันอยากถาม
cover
ฉันอยากถามว่าแสงใต้เขินมากหน้ามอ
เฮ้ย
นี่หรอหน้าแดงแหละบิดเลยป่ะ
อืม
ไหลเหรอ นิ้วอ่อนแอค่ะ ทุกคน ทุกคน
มันเป็นภาวะปกติค่ะ
กูจะบอกเลยว่าแบบว่าดูหลายคู่ที่แบบว่า <laughs> มีคู่อะ แล้วบางทีหน้าที่การเปิดขวดน้ำจะเป็นหน้าที่ของใครคนหนึ่ง
อืม
แล้วพอคนนั้นมันจะเปิดไม่ค่อยจะได้เลยแล้วก็จะคือแบบไปแต่ก็เห็นไตเติ้ลในความพยายามแล้วให้พี่เปิดเถอะ
อืมใช
สงสารเห็นความหลายทีแล้วในการเปิดขวด
่
อุ้ยขย่งนะ มือกูชอบมากจังหวะนะ
กูก็ชอบเหมือนกัน
แว่นนะถอดแว่นอะ
เหมือนกัน
พี่รอ
รู้สึกดีใจมากๆครับ ผมอะยังจำวันที่แม่เจมโทรมาบอกว่า confirm บทพัดได้อยู่เลยว่าตอนนั้นนั่งอยู่ในห้องพักเวรแล้วก็แม่เจมโทรมาบอกว่า
อ๋อหัวพัก
confirm บทคุณพัดนะอะไรเงี้ยเราก็กรีดลั่นห้องพักเวรเลย แล้วก็บอกกับแม่เจมไปว่าโอเคจะทำให้เต็มที่ครับผมดีใจมากๆ
อืม
แล้วก็ขอบคุณ ทางผู้จัดที่ให้โอกาส
ว้าว คือมาสู่ขอแหละ
คอแข็งใครๆก็เห็นทุกคนก็เห็นกันอยู่ทุกคนเป็นพยานได้
แต่ใต้สองแก้วก็หลับแล้วนะ
คือชวนน้องดวลเหรอ
โดนเล่า
ครบครับ
มีรอเรือไหมครบ
ไม่มี LOVE สะกดให้แหละ
เออ กูเหรอก็
อ๋อ เคยเรียนรู้คำว่าอกหักด้วย
โอ้โห แกก็แรงเกิน แกก็แรงเกิน
เคยเรียนรู้กันว่าอกหักมาก
แรงมากไม่เคยมีใคร shot feel กูได้ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
โหดมากอ่ะ
เลยเหรอ
เฮ้ยทะเลาะเป็นแฟนหรือเปล่าอุ้ย
อุ้ย ใครเหรอ
อุ๊ย
ใครเหรอ
อยากรู้ชื่อจังเลย
เอออยากรู้ชื่อจังเลย
พอตอตอเป็นอะไรกันครับพอตอตอณตอนนี้นะเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนครับ
ร้องเพลงไหมร้องเพลงเหรอ
อ๋อน้องมันยังเชื่อผมเถอะว่าน้องเขายังไม่นอนหรอกครับเดี๋ยวเขาต้องวิดีโอคอลหากันสักอย่างหนึ่ง หมายถึงไม่หมายถึงน้องผมน้องที่บ้าน
อ๋อ
โทรไปเช็คว่าเฮ้ยน้องเขาแบบเนี่ยเล่นซีรีส์มา10 EP แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยเช็คกันตลอด
เออ
ดมได้ทั้งวันน่ะ
ข้ามเราดู
ยังไม่
โดนเลย
หยุดผมจะฮึบคนเราอ่ะมันมีจุด
กล่องก่อน
ไม่เรียกว่าฮึบ อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยมือผมนี่ อ๋อแป๊บนึงมันแต่เขา
เห็นขอบแล้วใช่ไหมอันจับเองนะ
หอยขัด
จับได้แล้ว ไม่มีอะไร จับค่อยๆจับค่อยๆจับ
เหมือนเม่นแน่
เดี๋ยวขนน้องหลุดเลยเติ้ล
จับดีๆให้มันสัมผัสได้ถึง texture
มันคืออะไรเมื่อกี้จับโดนเลย ให้พวกกันนะนับ1 2 3
สนามหญ้า
สนามหญ้าปลอมไง สยามหญ้าปลอมก็ได้อยู่
กูชอบเรียกคนนี้มากเลยอ่ะ
ของคอปเปอร์เรียกคอปเปอร์
เราขับเลยได้ปะอยากมี feel ขับเลย
หรือว่าจริงๆเรา
อยากแกล้งอะ
เลย
เพราะว่าเอาคำใบ้อะ
ลองดูว่าเขาจะทำไงเลย
เออ แกล้งขับเลย
จับหัวไม่ขอทำ
เราไม่จำเป็นต้องใช้คำใบ้อะไรเลย ผมว่าเราวนกลับไปหาเขาดีกว่า
ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่รถคันนี้
เราวนกลับไปหาเขาดีกว่า
เฮ้ยกูชอบการฟัง
เขาไม่เต้นแล้วอ่ะ
แก
เขาแอบกอดกันหลังผู้กำกับคัดไม่ต้องเป็นตัวละครตลอดได้ปะ
ร้อน
มันแอบกอดกันตอนคัดเลยครับคัดแล้วปุ๊บมันกอดกัน
เฮ้ยมากเกือบไปหรือเปล่า
จับ
ผิดคู่ไงที่
อ๋อนี่เอ๊ะจับเพื่อห้าม
ลง
ห้ามพี่เทียนอย่าห้ามพี่
กับแสงใต้ไอ้นี่กันวะ
ไม่จับหรอ
ไม่จับ ลองดู
แต่ให้เห็นว่ากอดอีกนะถ้าไม่ได้ action น่ะ
อะไรมันจะขนาดนั้น
มึงเขาตลกอ่ะกูว่าเขาตลกธรรมชาติ
ตลกอ่ะ
จับไว้จับไว้
จับไว้ใครจับใครจับ
โลกเอียง โลกเอียงแหละ อุ้ย อุ้ยนั่งนิ่งเลยอ่ะเราอาจจะสตาร์ทกับสิ่งที่เราเห็นก่อนหน้านี้ใช่ไหมลูก
รู้ตัวอีกทีก็รักเธ ไปแล้ว กูชอบการโยนอ่ะ ตอนแรกไม่ได้ยินคำถาม
ครบครับ
มีเราเรือไหมครบ
ไม่มี
อุ้ย
มาทุกคนกลับบ้าน
กูก็จะเดี๋ยวตอนแรกไม่เคยได้ยินคำถามเคยได้ดูแล้วแล้วก็เลยกลับมาดูอีกทีว่าเขาถามอะไรนะแล้วก็เจอในคลิปนี้อีกทีแล้วก็แบบอ๋อรักพี่ไหมในการโยนคำถามไปแล้ว <laughs> กูชอบ
แบบไม่ส่งคำถามแล้วเจ้าคำถามนี้คำถามเดียว
นี่
เอาแล้วเว้ย
ได้แล้ว
การบูลลี่ความสูง
ได้แล้วแม่
กูชอบ
ส่งเสริม
กูชอบ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเราโผเดี๋ยวก่อนนะหมออยู่ไหน หมอไม่เห็น ฟ้องไหมอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว มันน่ารักอ่ะ
อย่ามาทำพี่ผมอย่ามาทำพี่ผม
เสือคู่เลยไม่อยู่กับพี่เลย
จริง
คนเขารู้ใจกัน
เอาสักข้อที่ผิดไหม
เราเอาแบบ
ลองข้อนี้ไหม
เราข้อนี้เผื่อผิด
แกล้งๆนะข้อนี้ถ้าเลือกได้ ชอบเป็นคน
เฮ้ย
ถ้าเลือกได้ชอบเป็นคนจูบหรือถูกจูบ
ข้อนี้เดี๋ยวก็ถูกอีก
ก็เดาใจของอีกฝ่าย
รอพี่ว่าถูก
เฮ้ย ถูก เฮ้ยอย่าคิ้วหลิวตางั้นดิ หมายถึงเขาใช่ไหมครับเป็นคน
ใช่ให้เดาใจเขา
สาววายสมองไหล ไหนเซ
เขียนสิกูรออยู่
พร้อมแล้วนะคะ
เปิด
1 2 3เปิด
เปิด
เป็นคนจูบ
แล้วไตเติ้ลเขียนอะไร
แมทกันเลยคุณคนนี้ตอบว่าเขาอยากถูกจูบคุณคนนี้ตอบว่าคุณ
จะเป็นคนจูบ จูบกันเลย
แล้วถูกไหม
ไม่รู้ ผมเดาผมแค่คิดว่าอย่างพี่พีน่าจะ ชอบทางนี้มากกว่า
เออเหรอ
ถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะ
แต่ผมว่าของเติ้ลน่ะถูกแน่นอนว่าเติ้ลเป็นคนเป็นคนจูบก่อน
ไม่จริง ไม่จริง
อุ้ย
ก็คือชอบบุกก่อน
เอ้า
แล้วนี่ก็คืออยู่เฉยๆรอเขาบุกอะไรเงี้ยหรอ
เอ้าจริงเหรอ
อันนี้คือถูกไหม
แล้วก็ถูกนะถูกก็ได้
เอ้า
ถูกอีกแล้ว
ก็มันถูกอีกแล้วไม่มีข้อไหนผิดเลย
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ถ้างั้นต่อยอดจากข้อนี้เลย
ครับ
สุดท้ายนี้ถ้าเลือกได้ อยากจูบหรือว่าอยากโดนจูบตรงไหน
เอ้า
วิ่งนี้ผิดชัวร์เลย
อยากโดนจูบตรงไหน
หมายถึงพี่พีจะอยากโดนจูบตรงไหนใช่ไหมครับ
คำถามนี้ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอในคำถามเมื่อกี้แล้ว
คำถามนี้ไม่เคยเจออ่ะอุ้ยคำถามนี้คำถามใหม่นะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แบบว่าเวลาออกอีเวนต์เยอะไงมันจะมีแบบเออ
แน่นอนล่ะตอนนี้ถ้าจะจูบกันตรงไหนยังไงก็จูบไม่หลุดเพราะว่าลิปเราดีเนาะถูกไหม
โอ้
หางตา
แปะ
หางตาเป็นทู
ใช่ครับ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นคนจูบหรือถูกจูบรับรองว่าติดทนนานไม่หลุดแน่นอน
กี่ชั่วโมงครับ
16 ชั่วโมง
ไปพรีเซนเตอร์เลย
มันจูบมา16 ชั่วโมงเลย
ลูกค้ารักลูกค้าหลงแหละ
ตรงไหนอะครับ
นั่นมาสิ
ผมเสร็จแล้วครับ
เอาเลยเอาเลยเอา
LP
เอาโอเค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 
วันนี้มาดูแบบว่า
ทำไม
เข้าใจมันเป็นอะไรที่แบบ
อาจจะผิดก็ได้อาจจะถ้าผิดบอกผิดโอเคป่ะ
ไม่รู้ผมอันนี้ว่าพี่ว่าน่าจะ
ถ้าผิดผิดเดี๋ยวผิดบอกผิดแล้วเราจะถูกทุกข้อไม่ได้
เออเอา
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ชึบ
หน้าผาก
แล้วมันไฟเขาต้อง
แต่ไม่ถูก
แล้วเหมือนกันได้ไง
ถูกไหมอ่ะ
แต่ไม่ถูกไม่ถูก
เอาจริงป่ะ
ผม
ชอบโดนแหละชอบโดน
รู้สึกว่า
หู
หอมแก้ม
อ๋อ
มันหนึ่งไหนจูบตรงหู
ไม่เขียนหูอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือชอบเองหรือเปล่า
ใบหน้ามันมีความหมายแต่ละ
มึงจูบหูนี่มึงคือแบบ
ก่อนหน้านี้มีอีเวนต์ของเมเบลีนเขามีบอกเลยว่าจูบตรงไหนหมายความสมมติถ้าจูบที่หน้าผากเราว่าหมายความว่าไง
ก็เป็นแบบ
เอ็นดูหรือเปล่า
ทนุถนอม
ทนุถนอมเอ็นดู
แล้วจูบแก้มที่อยากโดนจูบแก้มพี่ว่าหมายความว่าไง
คือผมแค่รู้สึกว่า
รัก
มันดูแบบ
น่ารัก
น่ารักดูแบบ
มันนุ่มนิ่มเหรอ
ตะมุตะมิมาขอมาจุ๊บทีอย่างเงี้ย
เราถูกไหมล่ะ
อ๋อเออก็จริงเนาะ
เราสรุปข้อนี้
ผมชอบจูบปากครับ
เอ้ย
จบ
ทำไมอ่ะ
ก็ดีดีเออจูบปากคือโรแมนติก
แล้วมีความหมายอะไรครับ
จูบปาก
จอร์
เออเห็นไหม
จบเลย
ความรัก
ก็ถูกทุกข้อ
ผมชอบจูบปากเป็นคน
จะไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีคน save ไลน์แล้วก็ tag เติ้ลเชื่อกูปะ
แล้วทำไมอ่ะแล้วคือคุณก็จะโอ้โหจะจบแล้วซีรีส์คุณน่ะคุณอะไรยังไงคิดยังไงก็ถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่มาแบบ แบบคือเป้าหมายของคุณน่ะก็คือแบบ อยากให้ของขวัญน้องไตเติ้ลจังเลย
เบาเบา
อ๋อโทษครับโทษครับโทษครับ
ไม่มันเกิดไงมันเกิด
ถ้าวันเกิดผมคุณจะข้ามสถานีงั้นเพื่อไปหาของให้ผมเปล่า
ไม่ก็เดินตลาดแถวๆนั้น
นั่นไงล่ะ
ต้องไปถึงเกาหลีด้วย
คุณจบอะไรมาคุณบอกผมหน่อย
เขาลนอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ยแล้วหน้าแดงอะไรขนาดนั้นนี่เขาบอกแล้วว่าอย่าแต่งหน้าตอนกลางคืนเห็นไหม
แสงแสง
เนี่ย
แสง
โอ้โห
ไม่
พูดหน่อยพอต่อ ถึงกับโอ้โหไปปัดบัตรออนที่หน้ามาเลยอ่ะทุกคนคิดเอาละกันอ่ะ
หัวเรือแซวยับ
กูชอบ
แซวยับไม่สนลูกใคร
กอดกัน
เข้าหน้าเข้าใกล้นะ
เอางี้อ่ะเรากอดกันไว้แล้วห้ามออกเลยอะป่ะ
เข้าใกล้ด้วย
เข้าหน้าเข้าใกล้นะเอามือ standby ข้างร่องเลยค่ะร่องว่ะข้างช่องเลยค่ะ
พี่เจมส์
เออเชื่อกู
มันจะแตกนะ
นับ1 2 3ลงต่ำลงต่ำลงต่ำ
เออรู้เอามือไปก่อน
ลงตามพี่ อย่าเอามือเลย
กดลงไปเต็มมือคืออะไรอ่ะ สาหร่ายปะ
นี่อ่ะแบ่งให้เอา
เอ้ยโดน เอ๊ะอย่าขี้โกงดิ
มีเด็ก
อีสองคนนี้ชอบขี้โกงอ่ะ
อ๋อรู้แล้วครับตอบครับ
อย่าเพิ่งตอบพร้อมกันค่ะ
ก็วะ
นับหนึ่ง
ใช่แหละ
นับหนึ่ง
เฉาก๊วย
สองสาม
ลอดช่อง
และลอดช่องเป็นคำตอบที่
แป้งอ่ะ
ถูก
ต้อง
แล้ว
ทนได้ทุกอย่างเลยแต่สิ่งเดียวที่พี่ทนไม่ได้อ่ะคือการที่พี่เห็นว่าใต้กำลังเงียบใส่พี่แบบเนี้ย
อันเนี้ยมัน
ถ้าพี่พัดไม่เข้าใจที่ใต้เงียบ
แล้วลากไปถึง EP 12อ่ะ
พี่พัดเขาจะไม่เข้าใจที่ใต้พูด
น่าหล่ออ่ะ
จริงป่ะที่บอกตอนแรกมาเจอกันแบบมีความแบบกังวลอะว่าจะเข้าคู่กันไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
จริงครับ
นั่น
จริงอ่ะพี่พูดเลยครับ
คือเหมือนเราไม่เคยเราเคยถ่ายซีรีส์กันมาก่อนก็จริงแต่ว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับ แล้วทีนี้วันที่ casting นัด casting กับตัวผู้จัดกับที่ผู้จัดจะมาดูตัวเราครับเราก็มาเจอกันแล้วเราก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง ผมก็เลยได้แต่นั่งนิ่งๆแล้วก็มองหน้าเขาว่าเราจะเข้าหายังไงดีแล้วมันก็เลยเกิดเป็นความกังวลนะครับว่าเราจะร่วมงานกันได้หรือเปล่าน้องเขาจะเปิดให้เราเข้าไปรู้จักได้ขนาดไหนอะไรเงี้ย
เหมือนเขาจ้องยังไงคุณจ้องแบบมองตาเงี้ย
คือมองว่ายังไงอย่างเงี้ยหรอ
เหมือนเขานั่งเงียบๆอยู่คนเดียวครับแล้วผมมาทีหลังใช่ไหมผมก็เข้ามาแล้วแบบว่าปกติคนเข้ามาจะทักทายกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบ
พอเขามาถึงก่อน
ใช่ผม
นั่งเงียบๆอยู่คนเดียวแล้วผมก็แบบ เอ๊ะทำไมเขามาดูมีกำแพงกับเราจังเลยอะอะไรเงี้ย
โดยที่ไม่พูด
ใช่
แต่มีออร่าบางอย่าง
ใช่
ไม่แล้วสุดท้ายแล้วใครเป็นคนแบบเอ่ยปากทักทายกันก่อนอะไรเงี้ย
กันทั้งคู่ครับพอนั่งแล้วก็แบบเขา
คุยกัน
ผู้จัดเขาแนะนำตัวว่าเอ้ยคนนี้อาจจะได้มาเป็นบทพัดนะคนนี้จะเป็นแสงใต้นะแล้วก็แบบอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างนี้
ไหว้ด้วย
ให้คนอื่นช่วย
ไว้อ่อน
แต่จริงๆพี่เป็นพี่ใช่ไหม
เป็นพี่ครับเป็นพี่
อ๋อแล้วเป็นน้อง
ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
เลย
สนิทกันสนิทสุดๆไปยัง
เกือบปีก็อยู่กันมาเกือบปีแล้ว
ว้าว
อัตราการเต้นหัวใจเฮ้ย หัวใจผมเต้นเร็วนะเนี่ย
อุ้ย
เพราะอะไรครับ
100 กว่าเนี่ย
เพราะอะไรครับ
จะให้ชงมาอยู่ใกล้อย่างนี้เหรอ
ไม่ซีแบตมา
ชงแบบให้เลยอ่ะ
ไม่ชง
นี่ช็อต feel จริงเหรอเนี่ยใจเต้นเร็วจริงนะเนี่ยอุ้ยแย่ละ แปลกละ
เรารีบไปเล่นต่อดีกว่าเดี๋ยวหัวใจมันจะตก
หน้าจอ
ช็อต feel จัด ช็อต feel จัด
อย่างนี้ก็ได้ครับผม
ทำไมพี่พัดชอบทำตัว น่ารักอย่างเงี้ยครับ
มันก็จะ
มานี่มาใต้ก่อนมา เร็ว
ไปปะ เริ่มตัว
นับ1 2ถ้าพี่พัดไม่เข้ามาเนี่ย
ทำไม
ใต้ก็จะเข้าไปเองแล้วนะครับ
เข้ามาเลย
ไม่เข้า
พอเลิกกูไม่ไหวแล้ว
พี่พัดครับ
กูจะขิด
พี่พัดไปไหน คิดว่าพี่พัดไปไหนหนึ่งอาทิตย์
แล้วทำไมพี่พัดต้องโดนทักไป
เอา
ไม่คนบอกเลิกก่อนทำไมไม่ทักก่อน
เขาพูดมักด้วยเหมือนกันว่าเลิกเลยเขา
ก็เขาพูดทีหลังค่ะ
เขาพูดแต่ก็คือพูดก็คือเป็นใจไงรู้ไง
เอาก็ใช่ไงแต่เขาพูดก่อน
กูจะ
คือเถียงกันคือแม่เถียงกันให้ตายลูกนั่งรักกันอยู่ลูกบอกหนูรักกันดีแม่แม่ไม่ต้องตีกันเพื่อลูกนะลูกรักกันดีมึงดูหน้าสองคนนี้
ชอบแม่ที่จริงจังในการตีเรื่องลูกอ่ะ
ลูกมอง
แบบใครผิดบ้างอะไรเงี้ยแล้วลูกมึงทำไมทำงี้แล้วลูกมึงทำไมทำงี้
แล้วลูกก็มองหน้ากันหนูรักกันดีค่ะหนูรักกันดีค่ะยังไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกันเนาะ
แต่ในเรื่องเลยเรื่อง
อ๋อถ้าเรื่องที่ไม่เคยบอกนั่นหรอก็ว่า นะส่วนใหญ่ก็บอกไปหมดแล้วเนาะเวลาเราทำงานด้วยกันแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือ บอกว่า ช่วงเนี้ยเริ่มมอง
บอกให้ผมเงียบ
ไม่ใช่
พี่ไม่มองตาพี่ไม่มองตาพี่มองตาหน่อยเร็ว
อุ้ยไม่กล้ามองเลย
นิดนึงสินิดนึงนิดนึงเนาะทุกคนอยู่ได้มา
ช่วงเนี้ยเราดูน่ารักขึ้นเป็นพิเศษแต่ว่าการที่พี่มองเราไปมันเริ่มดูน่ารักขึ้นเป็นพิเศษ แล้วก็แปรงฟันอ่ะอย่าแปรงที่ซิงค์ล้างจาน ให้ไปแปรงที่อ่างล้างหน้าคิดว่า
เฮ้ยเขาไปแปรงฟัน
ทำไมอ่ะอันนี้ขอแบบตอบคำถามนี้ก่อน
ที่บ้าน
คือ
ของพี่เหรอ
ไปนอนด้วยกัน แล้ว มีคนหนึ่งอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำไม่ว่างผมก็เลยต้องจะขึ้นไปนอนละง่วงเลยแบบยังไงดีว่าเขา
แปรงฟัน
แปรงเลยตรงนี้แล้วกันที่ซิงค์น้ำอ่างล้างจานตรงนั้นนะก็แปรงเลยแค่นั้น
หรอเรามีจานอยู่ในนั้นด้วยไหม
มีแก้วอยู่สองใบ
ไม่แต่ไม่โดนหรอกผมพิถีพิถันในการบ้วนมาก
โอเค
แล้วผมก็เลยงงว่าเติ้ลทำไมไม่ไปแปรงบนห้องน้ำห้องน้ำมีตั้ง3ชั้นมีตั้ง3ห้องเลยแปรงซิงล้างจานมีใครแปรงซิงล้างจานปะ
มีไหม
ไม่มี
มีคนมีมามีทุกคน
เอ้าอย่างน้อยก็ต้อง
เราไม่ทำให้เติ้ลแปลกนะยังไงเติ้ลก็ต้องถูกนะเติ้ลถูก
จบ
จะแปรงฟันที่
ต้องยอมนะคะ
กูเคยแปรงนะ
พี่พัดหาใต้เจอได้ไง
ใช้หัวใจนำทาง
พี่ต้องหาใต้เจออยู่แล้ว
เสียงแบบออกมาพี่พัด
อย่าลืมสิเราเป็น soulmate กันนะ
location เลย
ต่อกำลังแบบ ได้อารมณ์เลย
มันผมคือผมไม่เคยพูดมาก่อนว่าอยากได้พีเข้ามาเป็น partner ด้วยอย่างเงี้ยแล้วแบบ ผมได้พูดมันเป็นครั้งแรกพอดีแล้วผม
เสียงสั้น
คิดถึงเธอทุกทีเธอไม่
นี่เราสาไปกูกันมาแล้วเนี่ย วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้อง
คือจะบอกว่าคิดถึงคนนี้แหละ ดูทรงละ ไม่เกินจากนี้
เมื่อเตรียมมุกไปสู้กับพี่พี
พี่พีพี่พีพี่พีชื่ออะไรอ่ะ
พี่พี
ไม่ได้ชื่อ Google เหรอ มีทุกอย่างที่หนูตามหาเลย พี่พีจังหวัดในประเทศไทยชอบจังหวัดไหนมากที่สุด
ชอบทุกจังหวัดที่มี
ขอสักจังหวัด ขอจังหวัดหนึ่ง
จังหวัดสงขลา
สงขลาเหรอตอนแรกหนูก็ชอบสงขลานะ
แต่ตอน
ชอบพี่ หน้าเหมือน
เลยให้เลย
เจมมา ใช่ โอ๊ยรัก
ต้นพีต้นพี
ก่อพิพัฒน์แรง
มาทานข้าวหลังจากทำงานเสร็จเกือบจะดีละ ถ้าไม่มี
นี่
มาทำไม
ไม่มีเก้าอี้อ่ะ
มาทำไม
กินข้าว
ทำไมอ่ะ
ฝ่าย EP 4หน่อยฝ่าย EP 4หน่อย
ก็กินด้วยกันไม่ได้หรอ
เจอใน EP 4ครับผม
เจอกัน EP 4พรุ่งนี้นะครับ4 ทุ่มครึ่ง
เจอกันค่ะ
ทำไมคือต้องเด็กกันสองคน
มีคนบอกว่าพี่เสื้อเขียวโสดปะคะ คนถามว่าพี่เสื้อเขียวโสดปะคะ
ก็
เอาไปดิบอกว่าให้ถามคนข้างบนเลยครับ
พี่ได้ยินเสียง
ก็ชนะไปแล้วปะ
มันน้ำต้มเลยเนี่ย
เสียงอะไรหัวใจเหรอ
เอาละเนี่ยเราไปทักไงว่าเสื้อดำด้านหลังมีชื่ออเล็กอะเมื่อกี้ต้นไลฟ์อะ
เฮ้ยพี่พี กลัว
คืนนี้น้องเขาพี่เปล่า
เผาเกิน
หลอกเอ้ยมีคนบอกว่าพี่หินสู้นะจีบน้องน้ำแต่น้องช็อตฟิว หินน้ำหยดลงหินทุกวัน
หินหนี
หินนอนหินหนีไปนอน
ก็ยังแข็งอยู่
เป็นหินงอกหินย้อยจ้ะ
จบหินย้อยหินย้อย
ไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำที่หยดลงมาไม่ใช่น้ำกรดมันไม่สามารถกัดหินให้มันอ่อนได้ มันคือน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละ สู้ๆนะ อันนี้คือเราพูดถึงอะไรอยู่ ก็
ช็อต feel จ้ะอันนี้คือช็อต feel จ้ะ
เราพูดถึงว่าน้ำหยดลงหินทุกวันมันเป็นสำนวนไง
หินเดินหนี
ว่า
ก็จะสำนวน
หินจะใจอ่อนหรือเปล่า แล้วตัวเนี้ยหินจะช็อต feel
ช็อตตั้งแต่มันเป็นน้ำเปล่าแหละไม่ใช่น้ำกรดแหละ
หินเลย
เหยียบใจน้องเขาอยู่
แกแรงเกิน แกก็แรงเกิน
เพราะอีกข้างนึงเหยียบใจผมอยู่
โอ้
ก็ขยี้
อ๋อเหยียบข้างนู้นเหยียบข้าง
อย่าง มึงเขาตลกเนาะ
แต่น้องเมามากแล้วนะ
พี่พัดเจ้าชู้อ่ะ
อุ้ย
เจออี
ใต้ไม่ชอบคนเจ้าชู้
เออ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบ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 
เออไม่ชอบไม่ชอบเหมือนกัน
ไม่ชอบเหมือนกัน
จะเล่นบทน่ารักซะแล้วไปเวน่ารักซะแล้ว
พี่พีอ่ะ ตอนนี้พี่พีเป็นหมอฉุกเฉินด้วยเป็นตอนนี้
นักฉุกเฉินการแพทย์
นักฉุกเฉินการแพทย์คือจริงๆอ่ะหลายๆคนอ่ะอาจจะรู้จักในนามว่าแบบเป็นพระเอกซีรีส์แต่จริงๆแล้วเขามีงานอีกงานนึง
อยากกินไก่บะโล กินกับไก่กะหรี่ปออยากกินกล้วยบวชชีอร่อยดีน่ากินน่ากิน
กูไปเจอ soulmate มา
ชอบ
แล้วต่างคนต่างรู้เป็น soulmate กันด้วย
ท่าตกใจน้อง
พี่พัดรู้เหรอว่าใต้เป็น
ตอนเมาแกเฉลยไปจ้า
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ดู TikTok ไปแล้วนะคะของคู่พีไตเติ้ลนะคะก็คือฉันนะได้ดูลาปุยฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอบ้างแต่ว่ายังดูไม่จบของฉันนะยังดูไม่จบเพราะฉันไม่กล้าดูตอนจบเพราะเห็นหลายคนบอกว่ามันแบบมันเหนื่อยไปหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าฉันน่ะชอบเคมีของเขามากของพีกับไตเติ้ลคือพี่พีอ่ะเขาจะมีความแบบยิ้มกระชากใจกับสายตาพิฆาตอะไรอย่างเงี้ยกับการล็อกเป้าของเขาตั้งแต่ในซีรีส์ที่ฉันดูตั้งแต่แรกๆแล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหมอพันธุ์แบบว่ามีความแบบล็อกเป้าล็อกใจใดๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ น้องแสงใต้ของฉันน้องแสงใต้คือมีความนุ่มนิ่มแต่พอมาดูในเนี้ยใน TikTok อ่ะคือมีความ shot feel แรงมากคือมีความเหมือนแบบว่า
แต่ทั้งคู่แหละ
น้ำหยดลงหินทุกวันมันเป็นน้ำเปล่าหินไม่ก่อน แล้วเป็นยังไงพี่พีบอกว่าอ๋อหินยอกหินง้อยจ้ะก็คือน้ำหยดทุกวันก็คือหินมันก็งอกขึ้นเรื่อยๆก็คือใจแข็งขึ้นไปเรื่อยๆคือไม่มีวันที่จะทลายได้ใดๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์เนาะเอาเป็นหลักสำนวนเนาะก็คือน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันต้องก่อนสิ แต่ต้องรอว่าวันไหนที่มันก่อนแค่นั้นเองแต่ว่าพี่พีเขาแบบเขาชัดเจนนะหมายถึงว่าดูใน TikTok อ่ะคือเขาเป็นคนชัดเจนนะหมายถึงว่าแบบจีบน้องตลอดอะไรประมาณเนี้ย
ขี้จีบขี้ชิปขี้ไปโบสถ์ใช่ก็น่ารักดีในคู่พีไตเติ้ลเราชอบความที่แบบว่ามันจะมีช็อตหนึ่งที่แบบว่าเหมือนตัวพี่พีอ่ะเขาพูดว่าแบบว่าถ้าตัวไตเติ้ลงอนอ่ะก็คือเดี๋ยวพีก็งอก่อน
เออใช่
แบบ แล้วเหมือนในตัวของหนังหน้าโรงแหละแล้วก็แบบว่าเหมือนไตเติ้ลบอกว่าไตเติ้ลงอนแล้วพี่พีก็บอกว่าอ้าวงอนเรื่องอะไรงอนอะไรอยู่งอนเรื่องอะไรก็จะงอนทันทีใช่ก็เลยแบบน่ารักดีในการแบบใส่ใจเรื่องนี้หรือแบบการหาของขวัญมาให้ตอนที่เพื่อนขยี้ต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ชอบนะแล้วก็เลยแบบมันเป็นความประทับใจดีแล้วก็รู้ว่าแบบว่าเหมือน ตอนนั้นมันจะมีคำพูดหนึ่งที่น่าจะอยู่ใน EFM อะไรสักอย่างที่ออกไปคุยกับแฟนดอมแหละ แล้วเหมือนตัวไตเติ้ลก็พูดเหมือนกันว่าแบบอยากได้พีมาเป็น
อ่า
partner แต่กลับมาพูดในผลงานฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธออีกทีก็คือแบบเขาเล่นกันได้ดีมาก ตัวของหมอพัดอะคือแบบเราก็ไม่ได้อ่านนิยายนะ แต่รู้สึกว่าคือปั้นมาหล่อมากอะคือหล่อแบบหล่อหล่อแบบนั่งมองได้เลยอะไรเงี้ย แล้วตัวของไตเติ้ลอะที่เป็นแสงใต้อะก็
อืม
เรารู้สึกว่ามันมีหลายอารมณ์หลาย ๆ อย่างอะที่อยู่ในเรื่องเนี้ย แล้วก็ทำออกมาได้ดี มีความโกรธก็โกรธโกรธมากๆโกรธเรื่องพ่อแม่ตัวเองอะในปมนั้น ความเศร้าตอนมีความสุขก็โคตรมีความสุขโคตรน่ารักเลยตอนโกรธเรื่องตัวของตัวหมอพัดอะที่ไป พูด
อืม
เหมือนไม่ไว้ใจกันว่าตัวแสงใต้จะไปมีคนอื่นแต่จริงๆเอาจริงๆแล้วเราไม่เข้าข้างหมอพัดหรือเราจะคิดว่าให้หมอพัดเป็นลูกเรานะหมายถึงแบบเวลาทะเลาะกันเรื่องนั้นแต่ถ้าเราใช้เหตุผลจริงๆอะคือแสงใต้มึงโกหกทำไมคือเป็นกูก็คงงงอะถึงกูเป็นแฟนแสงใต้แล้วมันมีอะไรที่บางอย่างที่มันเอะมันมีความงงอยู่แล้วยิ่งแบบเหมือนหมอเขาอยากได้คำว่ารักออกมาจากแสงใต้แล้วแสงใต้ไม่ให้เขาก็เลยไม่รู้เหตุผลว่าอะไรคือการไม่ให้คำว่ารักกับเขาไปมันก็เลยแบบมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นคือถ้าใครได้ดูแล้วก็เป็นอย่างนั้นไปอันนั้นคือสิ่งที่ตัวเราเองอะเราก็รับไม่ได้กับความเป็นแสงใต้เหมือนกันแต่ว่าถ้าถามว่าเข้าใจในแสงใต้ไหมเข้าใจเรื่องพ่อแม่
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม ใช่ อืม อืม อืม
ใดๆที่ทำให้เขากลายเป็นคนอย่างนี้แต่ท้ายก็คือตอนจบมันก็สมบูรณ์ก็คือแบบแสงใต้มันมีความพยายามที่จะไปหาหมอพัดจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันชดเชยกับสิ่งที่แสงใต้ได้ทำไปแล้วแล้วก็โอเคก็มีความสุขต่อไปในแสงใต้กับหมอพัดบางทีการแสดงเขาทั้งสองคนก็คือดีแล้วก็โมเมนต์นอกจอคือดีมากในการที่แบบความหวานต่างๆความหยอดความจีบความใดๆ
อืม อืม
แบบการวัดค่าหัวใจอะตอนนั้นอยู่ด้วยกันแล้วตัว
เออใช่ใช่ใช่
พีบอกว่า
ตี เทนนิส
ทำไมเราใจเต้นแรงจังเลยตอนนี้อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่า
แล้วน้องก็เลย shot feel ไงไตเติ้ลก็ shot feel บอกว่าพี่ตีเทนนิสมาเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องกลับไปตีอีกนะเพราะเดี๋ยวหัวใจเราลดการเต้นละอืม
เพิ่งตีเทนนิสมา ใช่โอเคก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์นะคะของ IG ของทั้งสองคนไว้ทั้งพีไตเติ้ลไว้ด้านนี้นะคะสามารถไปกดติดตามได้ด้านนี้เลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อใจเมนชิลมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างสำหรับวันนี้ดูเมนชิลไปก่อนแล้วบ๊ายบาย